มามาพี่น้อง หมูป่าพี่น้องเอ้ย มาอีกแล้วสองวินบันส่งพาเลาะ หมูเสี่ยเบ้น โอ้ตาย้าน
ล้างหน้า บ่ หาหมองรูดหาหมองรูด
บรรยากาศพี่น้องเอ้ย มันไก่ว่านพี่น้องเอ้ย ค่ายเลิศ เลิศชัย ค่ายเลิศชัย ไปไหน ว่าน
มันไก่พี่น้องเอ้ย
มันไก่แม่นบ่ โอ้
มันไก่หยอกเล็ดเพชร
เออ หยอกเล็ดเพชร
ได้ขาหมูหน่อย เสี่ยเบ้น เสี่ยเบ้น เสี่ยเบ้น
เสี่ยเบ้น เออ
สปอนเซอร์ครับ สปอนเซอร์ เสี่ยเบ้น เพิ่นหมานไก่ได้ขายพร้อม 30,000 บาท
<laughs> บ่ธรรมดาเลย เสี่ยเบ้น นี่เด้อ นี่เด้อ เจ้าของเพิ่นหมาน พี่น้องเอ้ย เสี่ยเบ้นหมาน
หมานอยู่ครับ หมานอยู่
เออ <laughs> ย่างนะพี่น้องเอ้ย ย่าง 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 เมนูย่าง มีครับเมนูย่าง ใส่
ขาย 20,000 แล้วก็ให้
บ่ทันคิดว่าสิเฮ็ดซาเล้งมั้ง
ไก่ซุ่มสิกูไม่แพ้มันกี่หลายอยู่
โอ้
ใส่เลย
หมานเนี่ยเป็นหมาน 500 บาทเลย
บ่ ไปนำเขาอยู่บ่นั่น
เอา
บ่
โอ้ ได้บ่ 300
สาม เออ ไปกับใครอยู่ หมู หมูพี่น้อง
ข้าวเจ้าข้าวเหนียวผู้จัดการมีทั้งสองอย่างเลย ข้าวเจ้าและผู้จัดการเนาะ
เจ้าอะ
บ่ต้องมีขาดหรอก
ฮะ กินหมดแล้วบ่ อ๋อ เจ้าก็กิน
ยังสิเอาเมีย
ยังเนี่ย ยังเนี่ย แกไปตั้งขา
โอ้ เสาไว้หน้ามา
มาตรฐาน อู้ จะเอาไง โอ้ย คันเอานี่บ่ได้มาจังซี่ได้เป็นเลย <laughs> บ่ได้มาจังซี่เด้ ไปแนวใหม่อีก
เจ้าละ เขายังมา
เออ
อย่างตัวน่ะ บักคำเหลา นี่น้ำเสียโพดบ่
คันเขาแม่ตีแม่นแม่นของผมเนี่ยตายเนาะ
แซ่บ
จะเป็นบ่ค่อยถือ
ครับ
ขนาดนี้ ไขหัวเนี่ย โอ้โห พวกผมคือ ปูแห้งเด้ ไขหัว โอ้ บีบเลือดออก ปูด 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 ปูด
ยกสามมาแทงเตะมาถือกันเลยบ่นี่
โน่
มึงขวมไปกูขวมมาอยู่ปืนปัดปืนปัดอยู่
โอ้ยแกเชื่อมันยังสิตีเนี่ย
มันไปทำกันหรือว่ามันบ่
ปรุงแล้วแต่บ่ทันได้กินเด้
อืม
อ่ะ
อืม
แซ่บคือเอาพี่น้อง
คือเก่า ผมเราใส่นี่แน่นอนนี่นี่
กินข้าวเด้อกินข้าวเช้าเด้อ
เอ้ย
เยี่ยมหมู
ลูกศิษย์ลูกหามากมายบ่
ย่างก็มีพี่น้องเลยย่างก็มี
ทีมงานอย่าง <laughs> มาตรฐานดีๆ